ขนาดฝึกมาทั้ง MMA และมวยไทย เสร็จเจ้ากังฟูได้ไง ก่อนอื่นผมอยากให้คุณดูบ้านหลังนี้ครับ ถ้าชื่นชอบเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์นะ จากคลิปที่แล้วคนที่ใส่กางเกงมวยไทย ซึ่งผู้ที่ปล่อยคลิปนี้แล้วก็บรรยายเนี่ยบอกว่าเขาคือนัก MMA เขาได้น็อกจอมยุทธไปคนหนึ่งจากคลิปที่แล้ว แต่คลิปนี้มันไม่ง่ายแบบนั้น เพราะว่าคนนี้หลุดมาจากหนังจีนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีกำลังภายในสูงกว่า
Wow, you even tried some pros.
คู่นี้ต้องดูให้ดีๆครับเจ้ากังฟูกำลังตีเข่าครับส่วน
Correct.
เสื้อสีเหลือง
Okay, not bad. Guys, again,
คือนัก MMA ที่ใส่กางเกงมวยนะครับ
wearing the smallest glove see? Oh, figured him out.
โอ้โห
Oh, just a little hook.
บอกเลยว่าคู่นี้
Oh, spinning back.
มีการน็ อกเอาท์กันเกิดขึ้น
Okay, yeah. Keep it tight, MMA guy.
ท่านเจ้ากังฟู
That's all you need to do. Keep it tight.
ถอยมา
Don't get emotional.
โอ้โห
Dude, if MMA guy gets emotional, <laughs> Kung Fu guy might win.
ท่านจอมยุทธ โอ้
<laughs>
เข้าโหดนะท่านจอมยุทธเข้าโหดนะ ส่วน
Oh my god. Oh my god.
กางเกง มวย
Oh, dude, this Kung Fu guy got some dirty boxing going on.
ยังไง ได้ไหมโอ้ยเอาอยู่ไหมฮุกซ้าย จะถีบหรือ จะอะไร
Oh, oh. And so,
แต่ว่าท่านจอมยุทธ
guys, dude, sometimes explosiveness works, man.
โอ้ ยจะสวิงคิกหรือไงเนี่ย
Look at him. Look at him. MMA guy's a little scared.
แต่ยังไม่ได้ครับ
He's a little hesitant. Oh, there we go. There we go. There we go.
ออกอาวุธ ไป
Look at MMA guy. Oh, nice.
โอ้โหจะวางแข้งใส่ท่านจอมยุทธแต่ว่าไม่ง่ายครับท่าน จอมยุทธเข้ามาแล้วนี่ครับสุดไหมท่านจอมยุทธโอ้ยหมัด
Oh, look at that. Oh, oh. <laughs>
หนักเหลือเกิน
Oh my god. MMA Kung Fu guy's winning.
หมัดหนัก เหลือเกิน กรรมการต้อง ช่วยกรรมการบอก
Kung Fu guy's winning. <laughs>
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณไหวไหม
Oh my god, dude.
เพราะ โอ้ ไม่ไหวละ
Cheering on the Kung Fu guy. Oh.
ถือว่าเป็นบุญตาครับที่ได้เห็นท่านจอมยุทธและนี่คือคนเก่งตัวเต็ม